ครับขอบคุณครับต่อไปท่านลังสิมันโรมเชิญค,ครับเรียนท่านประธานผมลังสิมันโรมสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรมาชีายชื่อพักประชาชนวันนี้ขอขอนุญาตท่านประธานนะครับอภิปรายนะครับต่อกรณีที่ทางรัฐบาลนะครับได้มีการตราพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่2นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปลงถึงในเรื่องของเนื้อหาสาระนะครับผมก็ต้องเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าไม่ว่าอย่างไรเนี่ยผมก็สนับสนุนนะครับว่าตัวพระราชก,กำหนดฉบับนี้เนี่ยยังไงมันก็มีความสําคัญแล้วมันก็คงจะแก้ปัญหาในอดีตเนี่ยได้เพิ่มขึ้นแต่แน่นอนนะครับผมเองก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าในฐานะของผู้ที่ทําหน้าที่นะครับ ในฐานะประธานคนะะาณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศผมเองต้องเรียนด้วยความเคารพว่าผมมีความคาดหวัง<ม>ต่อกฎฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมากกว่านี้แล้วผมก็มีความคาดหวังนะครับว่าเราจะเห็นการบังคับใช้ที่มีประสิทธิภาพในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่มากกว่าที่เป็นอยู่ท่านประธานครับก่อนที่จะไปลงถึงเนื้อหาผมอยากให้เราเข้าใจว่าวันนี้เราอยู่กันตรงไหนนะครับผมอยากให้เข้าใจว่าบรรดาพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ย โดยสภาพของมันเนี่ยนะครับมันคือกลุ่มอาชญากรข้ามชาติซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะครับปกติแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่เป็นมาสเตอร์มายคนที่เป็นตัวสําคัญเนี่ยนะครับคือมีการทํางานกันเป็นลักษณะของเป็นองค์กรนะครับแล้วโดยมากนะครับก็มีลักษณะของการที่เอ่อเป็นพูดง่ายๆคือเป็นคนจีนปัญหาที่สําคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าไอ้กลุ่มอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้เนี่ยมันมาต่อ นะครับกับบรรดากลุ่มอาญากรท้องถิ่นซึ่งอาจจะเป็นท้องถิ่นของประเทศไทยของเราที่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นข้าราชการที่ไม่สุจริตทําหน้าที่ทุจริตมาโดยตลอดหรือที่เราอาจจะเรียกนิยามสั้นๆว่าเป็นไทยเทาอาจจะเป็นอาญากรท้องถิ่นนะครับอาจจะเป็นเมียนมาเทาอาจจะเป็นกัมพูชาเทาอาจจะเป็นลาวเทานะครับก็เป็นไปได้แต่เมื่อมันมีการผนวกกันนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันกลายเป็นอาณาจักร นะครับขององค์กรอาชญากรรมซึ่งหนึ่งในธุรกิจที่สำคัญของพวกนี้ก็คือแก๊งคอร์เซนเตอร์ซึ่งมีหลากหลายวิธีในการหลอกลวงคนเพื่อเอาเงินไปจะเป็นโลมาสแกมหลอกให้รักแล้วก็ชวนไปลงทุนสุดท้ายก็เป็นแค่สแกมอย่างหนึง่งอาจจะเป็นในลักษณะของการหลอกให้กลัวว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับอาชยากรรมต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้หมดทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ ผมอยากจะแยกออกเป็นสองมิติมิติที่หนึ่งก็คือเป็นมิติของการทำลายโครงสร้างอาญากรรมซึ่งมิตินี้นะครับผมเข้าใจดีว่าท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกจะมีไปม,ไปมีภารกิจในการดำเนินการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วผมก็เข้าใจดีว่าณวันนี้เนี่ยผู้ที่ถูกมอบหมายเนี่ยก็คงจะถูกเป็นต้องถูกมอบหมายเป็นสม,มชนะครับซึ่งก็คงจะประกอบไปด้วยหลกัหลกๆก็คือท่านภูมิธรรมท่านรองนายกภูมิธรรมที่ดู แลเรื่องงานความมัน่นคงอันนี้เข้าใจแต่ต้องเรียนตามตรงนะครับกับท่านประธานผ่านไปยังท่านรองนายกนะครับว่าไอ้ขาเนี้ยณนะวันนี้มีปัญหาเพราะขานี้ในวันนี้ขาดความต่อเนื่องในการปราบปรามโครงสร้างอาชญากรรมสิ่งที่มันกําลังเกิดขึ้นคืออะไรฮะสิ่งที่มันกําลังเกิดขึ้นก็คือณนะวันนี้บรรดาจีนเ่าทั้งหลายเริ่มกลับไปประกอบธุรกิจ ในลักษณะแบบเดิมในสถานที่แบบเดิมแล้วนั่นหมายความว่าบรรดาแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่อยู่ตามแนวชายแดนอย่างฝั่งเมียนมาจะกลับมาอย่างแน่นอนมากไปกว่านั้นเมื่อเราไปดูให้มันลึกซึ้งวันนี้แก๊งคอร์เซนเตอร์ที่ร้ายแรงไม่แพ้ไปกว่าเมียนมาเนี่ยก็คือทางฝั่งกัมพูชาภาคประชาสังคมให้ข้อมูลกับผมชัดเจนครับว่าจำนวนของโลเคชัน ของลัติจูดลองติจูดที่มีแก๊งคอร์เซนเตอร์อยู่ที่กัมพูชาเนี่ยณวันนี้มีนับร้อยแก๊งเราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางกัมพูชาแต่ต้องยอมรับว่าความก้าวหน้าในการปรับปรามแก๊งเหล่านี้เนี่ยเป็นสัดส่วนที่น้อยมากดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในขาของการทําลายโครงสร้างของแก๊งอาชญากรขานี้ณวันนี้ขาดประสิทธิภาพมาส่วนในส่วนที่สองนะฮะคือขาภายในประเทศ ขาภายในประเทศของแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัญชีม้าซิมม้านะครับแล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าคริปโตเคเรนซี y ม้าที่มีอยู่ซึ่งตามพรกฉบับนี้เนี่ยนะครับได้มีการบังคับใช้ไปแล้วนะครับวันนี้มาขอสแตปมจากสภานะครับเราก็ต้องยอมรับครับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับว่ากลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยแม้จะมีการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ แต่แนวโน้มในเรื่องของแก๊งคอเซนเตอร์ที่มีคนถูกหลอกเนี่ยกลับเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมันแสดงให้เห็นว่ามันต้องมีปัญหาในเรื่องของประสิทธิภาพบางอย่างซึ่งนั่นแหละคืออะไรท่านประธานครับในวันที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับมาชี้แจงต่อกรรมธิการความมั่นคง มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจําได้แม่นที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้นําเสนอนะครับต่อที่ประชุมของกรรมธิการความมั่นคงว่าทาง DE นะครับได้มีการเสนอให้แบนในเรื่องของ P2P นั่นหมายความว่าบรรดาแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีที่จดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่สามารถอนุญาตให้มี P2P ได้นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินชัดนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและผมก็คาดหวังครับว่าผมจะได้เห็นแบบนั้น ในพระราชกำหนดที่มีการประกาศบังคับใช้ปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฮะในห้องวิปฝ่ายค้านทางกฤษฎีกาได้ชี้แจงนะครับต่อประเด็นคำถามนี้ว่าทำไมถึงไม่มีการแบนพ์ p2p ทางกฤษฎีกาชี้แจงว่าทางกฤษฎีกาเป็นคนตัดเรื่องนี้ออกไปเองผมถามพยายามถามผู้แทนของทางกระทรวงดีว่าแล้วทำไมกระทรวงดีถึงยอม ทำไมกระทรวงดีถึงปล่อยให้มีการตัดไปในเรื่องนี้เพราะกฤษฎีกาเนี่ยโดยสภาพของกฤษฎีกาคือกฤษฎีกาไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลในเรื่องของนโยบายหรือโพริซีใดๆครับกฤษฎีกาทําหน้าที่แค่อย่างเดียวก็คือมาดูในเรื่องของความชอบด้วยกฎหมายเข้าฟอร์มกฎหมายความเกี่ยวพันกับกฎหมายต่างๆนั่นคือหน้าที่หลักของกฤษฎีกา รากฏว่าการเป็นกฤษฎีกาเนี่ยมาแทรกแซงกระบวนการการทางานของดีอีอย่างนี้เนี่ยมันแปลว่ายอย่างไงผมจึงอยากจะสอบถามท่านรองนายกฮะว่าเช่นไหนเลยท่านถึงปล่อยให้กฤษฎีกามาแทรกแซงทําไมท่านถึงไม่ยืนยันว่าจะต้องมีการแบน P2P ต่อไปแล้วเวลาพูดนะครับว่าแบน P2P เนี่ยถ้าเราไปดูในเนื้อหาสาระนะครับถ้าเราไปดูในเนื้อหาสาระเราก็พบจริงๆฮะ ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันมีการใช้ P2P เนี่ยมันเป็นมันมีการฟอกเงินผ่านกระบวนการ P2P จริงๆมีบัญชีม้านะครับที่โอนเงินต่อๆกันไปเรื่อยๆแล้วปลายทางของบัญชีม้าเหล่านี้คือต้องการไปสู่คริปโตเนี่ยเขาก็จะไปซื้อขายกันผ่านช่องทาง P2P โดยมีม้าเลี้ยงที่ประกาศขายเพื่อฟอกเงินอีกสเต็ปหนึ่งทำกันเป็นขบวนการแบบนี้ดังนั้นเนี่ย การแบน P2P เนี่ยจึงเป็นหนึ่งในแนวทางที่สามารถทำได้แล้วจริงๆดีอีก็อยากจะทำแต่กลายเป็นว่าวันนี้ไม่รู้เกิดอะไรไม่ทำผมเข้าใจดีครับว่าการแบน P2P เนี่ยมันอาจจะกระทบต่อภาคเอกชนอาจจะมีข้อวิจารณ์ครับว่าภาคเอกชนอาจจะรู้สึกว่าการแบน P2P แบบนี้มันอาจจะเกินสมควรผมเข้าใจแต่ผมถาม กับท่านประธานพยังท่านรัฐมนตรีดีนะฮะว่าในสถานการณ์ที่เรายังคุมแก๊งคอรเซ็นเตอร์ไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำาะมันคืออะไรสำหรับผมนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะแก้ปัญหาคอเซ็นเตอร์เนี่ยท่านต้องมีมาตรการทุกๆมาตรการที่จะมั่นใจได้ว่าท่านคอนโทรลสถานการณ์ทั้งหมดได้โดยที่เอาผลประโยชน์ของประชาชนทัท่วไปเนี่ยเป็นศูนย์กลาง หมายความว่าอะไรเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางหมายความว่าสิ่งที่เราต้องแคร์เนี่ยไม่ได้บอกว่าเราต้องแคร์ธนาคารเป็นลําดับแรกไม่ได้บอกว่าต้องแคร์นะครับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเป็นลําดับแรกไม่ได้บอกว่าต้องแคร์ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีเป็นลําดับแรกแต่เราต้องมั่นใจว่าประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยเป็นลําดับแรกแล้วถ้าเขาถูกหลอกนะฮะเขาต้องได้เงินคืน ภารละไม่ควรจะตกเป็นของประชาชนนี่คือหลักการที่ควรจะเป็นแต่กลายเป็นว่าวันนี้ท่านก็ยังเปิดให้มันมีช่องทางที่ท่านควบคุมไม่ได้ซึ่งเอาละเดี๋ยวคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากที่มีพรากฉบับนี้เนี่ยจะดำเนินการกันอย่างไรในประเด็นที่สองฮะประเด็นในเรื่องของการหน่วงบัญชีจริงๆการหน่วงบัญชีเนี่ยนะครับเป็นที่ถกเถียงกันเยอะ ว่าถ้าเรามีการหน่วงบัญชีเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทําให้การทําธุรกรรมนะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนหรือไม่จริงๆแล้วการหน่วงบัญชีในหลายประเทศมีนะฮะแล้วมันก็ทําให้เวลาที่มันมีการถูกหลอกกันไปแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสในการที่จะเพิ่มความเป็นไปได้ในการที่เหยื่อนจะได้เงินคืนปรากฏว่าในเรื่องของการหน่วงบัญชีของเราก็ไม่ปรากฏฮนะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยสุดท้ายสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับถูกหลอกนะฮะเงินที่จะไหลเข้าสู่บัญชีนะมา้าแถวที่หนึ่งแถวที่2แถวที่สามแถวที่4ี่เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเดินแบบนี้ต่อไปได้ในหลักวินาทีหรือไม่กี่นาทีแล้วสุดท้ายเมื่อมันมันไปไปสู่คริปโตเคเรนซีแล้วออกจากกระดานแพลตฟอร์มของคริปโตเคเรนซีที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับแล้วออกไปสู่กระเป๋าข้างนอกแล้วก็ตามเงินต่อไม่ได้อยู่ดีฮะมันจะกลายเป็นแบบนั้น ดังนั้นในเรื่องของการหน่วงบัญชีไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารไม่ว่าจะเป็นบัญชีคริปโตเคอเรซี่เป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลควรจะต้องดำเนินการผมยอมรับว่าทุกๆมาตรการมันต้องมีคนที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ฮะผมยอมรับว่าทุกๆมาตรการมีผลกระทบแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องยึดอะไรสักอย่างเนี่ยวันนี้คำตอบของผมก็คือ จะทำยังไงทําให้ประชาชนปลอดภัยและมีโอกาสได้เงินคืนมากที่สุดนี่คือประเด็นที่2ที่ผมอยากจะอภิปรายในกรณีในตอบในตอนนี้นะครับประเด็นที่3ฮะถ้าลงในรายละเอียดมาตรานะครับหนึ่งในกฎหมายนะครับที่ที่มีการเสนอเข้ามาเนี่ยที่มีการประกาศไปแล้วนะครับแล้วก็สภาจะต้องพิจารณาเนี่ยคือการให้สถาบันการเงินนะครับ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการรับผิดชอบฟังดูดีฮะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบสมมติว่าความเสียหายคือหนึ่งเซนี่ยมีส่วนร่วมรับผิดชอบเนี่ยเนเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนร่วมรับผิดชอบนะฮะนั่นหมายความว่าโอกาสที่ประชาชนจะได้เงินคืนเนี่ยเขาจะได้คืนเท่าไหร่ฮะมันจะมีมาตรฐานอยู่ตรงไหน ท่านอาจจะบอกว่าในรายละเอียดของกฎหมายที่ปรากฏเป็นรายลักษณ์อักษรเนี่ยมันเป็นการกําหนดหน้าที่การพิสูจน์ให้บรรดาผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยจะต้องเป็นผู้พิสูจน์นั้นซึ่งผมเชื่อฮะว่าผู้ประกอบการทุกคนนะครับทุกค่ายมีทีมทนายความเยอะแยะมากมายในการพิจารณาในศาลเขาจะสามารถสําดงแหละได้แหละว่าโอเคเนี่ยเขาทําตามมาตรฐานานะนี่คือกระบวนการที่เขาทําเป็นปกติ ดังนั้นมันไม่มีความผิดพลาดในระบบอะไรเลยส่วนตาสีตาสาคุณจะไปเอาพยานเชี่ยวชาญจากไหนในการมาหักล้างผมนึกไม่ออกว่ามันจะทําได้ดังนั้นเนี่ยการกําหนดแบบนี้ผมถือว่าไม่ได้เป็นการกําหนดภาระหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับบรรดาผู้ให้ผู้ประกอบธุรกิจอย่างแท้จริงแต่เอาละเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วท่านประธานท่านรองนายกครับ ข้อเสนอผมในการที่จะแก้เรื่องนี้นะครับในเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ยท่านต้องมีไกด์บุ๊กฮะท่านต้องมีไกด์บุ๊กในการกําหนดว่ามาตรฐานของเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยคืออะไรแล้วไกด์บุ๊กนี้จะต้องถูกปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นต่อผู้ให้บริการและต่อประชาชนทั่วๆไปถ้าประชาชนและผู้ให้บริการเขารู้ร่วมกันเนี่ยเวลาที่มันมีปัญหาที่มันจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยไอไกด์บุ๊กนี้จะเป็นพยานหลักฐานสําคัญ ในการที่จะพิสูจน์ในชั้นศาลต่อไปแต่ผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าไกด์บุ๊กนี้จะต้องเป็นไกด์บุ๊กที่มีลักษณะของการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักฮะนี่คือประการที่3ที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการในการเสนอแนะนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะที่ผมอยากจะใช้ช่วงเวลานี้ที่เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีในการในการพิปรายวันนี้เนี่ยเรื่องปัญหาแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้ามันไม่มีบัญชีม้าซิมม้าหรือแม้กระทั่งกระเป๋าวอลเล็ตม้าผมยกตัวอย่างอย่างธนาคารนะครับมันมีอยู่ธนาคารหนึ่งฮะมันมีอยู่ธนาคารหนึ่งอะสีสว่างสว่างหน่อยข้อมูลเนี่ยในชั้นของความมั่นคงชี้ชัดฮะว่ามันมีอยู่ธนาคารหนึ่งที่พวกแก๊งคอร์เซนเตอร์นิยมไปเปิดฮะ เพราะมันเปิดได้ง่ายบัญชีม้ามันเปิดได้ง่ายมาตรฐานของธนาคารแต่ลัธนาคารด้วยความเคารพนะครับทำงานด้วยกันดีกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะแต่ด้วยความเคารพนะครับว่ามันมีธนาคารเนี่ยที่มักจะอนุญาตให้เปิดบัญชีม้าแบบเนี้ยคำถามก็คือว่าทําไมเราถึงไม่เห็นมีการดําเนินการอะไรเลยกับธนาคารแบบนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับท่านก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราสามารถเริ่มทําให้บรรดาให้ผู้ให้บริการเหล่านี้จะเป็นธนาคารพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแสดงความรับผิดชอบได้เลยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับท่านไว้ประการที่หนึ่งประการถัดมานะฮะไอเรื่องซิมมาเนี่ยท่านลองไปดูตามแนวชายแดนยังมีการเอาชื่อคนต่างด้าวมาสวมเป็นซิมมาซิมซิมที่เอาไว้ใช้สำหรับผิดกฎหมาย อยู่หรือไม่เรื่องนี้คงต้องฝากท่านทางสำนังกงานตำรวจแห่งชาติในการดำเนินการแล้วเมื่อดำเนินการไปแล้วเนี่ยอย่าให้มันจบแค่การจับซิมอย่าให้มันจบแค่นั้นแต่มันต้องไปหาให้เจอว่าระบบของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีส่วนไหนที่ผิดพลาดมันมีส่วนไหนที่ต้องแก้แล้วมันมีเจ้าหน้าที่ของให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือผู้ ให้บริการในสถาบันการเงินเนี่ยมีใครบ้างที่ทำตัวเป็นเอเจนให้กับแก๊งคอร์เซนเตอร์นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะและสุดท้ายอีกนิดเดียวนะฮะท่านประธานใช้เวลาเกินสักนิดหนึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่มันมีการทลายกันไปรอบหนึ่งเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนถูกดำเนินการกันไปบ้างแล้วในการย้ายแล้วตั้งกรรมาการสอบท่านสอบกันเสร็จแล้วยังฮะพลตำรวจตรีตอเต่าเนี่ยเสร็จแล้วยังฮะ แสดงให้เห็นหน่อยว่ารัฐบาลนี้จะเอาผิดกับบรรดาไทยเทาเจ้าหน้าที่รัฐเทาแสดงให้เห็นแล้วผมเชื่อว่ามาตรการต่างๆที่ท่านจะดําเนินการต่อไปเนี่ยประชาชนจะได้เชื่อมัน่นวันนี้เนี่ยท่านออกมาตรการอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยประชาชนก็จะตั้งคำถามว่าตกลงแล้วรัฐบาลนี้มีแรงจูงใจมากเพียงพอจริงๆหรือไม่ในการที่จะปราบปรามแก๊งคอร์เซ็นเตอร์และการที่ท่านจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งนี้ได้นะครับ ท่านต้องพิสูจน์ตั้งแต่วันนี้เลยแล้วผมเชื่อว่าการทํางานของสภาและก็กับทางคอรมอรเนี่ยเราจะได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนกันและกันในการที่จะแก้ปัญหาแก๊งคอ